ในโลกที่เทคโนโลยีเครื่องบินรบเจเนอเรชันที่ ห้า กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว มีชื่อหนึ่งที่กำลังผงาดขึ้นจากดินแดนตะวันออกและเริ่มเป็นที่จับตามองในเวทีอากาศยานสเตลระดับโลก นั่นก็คือ J-31 หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งว่า FC-31 เจอ Falcon เครื่องบินรบล่องหนของจีนลำนี้ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจเพราะหน้าตาที่คล้ายกับ F-35 ของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่มันคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกอย่างชัดเจนว่าจีนไม่ได้ต้องการเพียงแค่ยืนดูอยู่ข้างสนามอีกต่อไป หากแต่กำลังมุ่งมั่นที่จะขึ้นสู่จุดสูงสุดในท้องฟ้า J-31 ได้รับการออกแบบโดยบริษัท Shenyang Aircraft Corporation ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ Aviation Industry Corporation of China หรือ เอ วี ไอ ซี ที่รัฐจีนเป็นเจ้าของโดยเครื่องบินลำนี้ถือเป็นเครื่องบินเจเนอเรชันที่ ห้า ลำที่ สอง ของจีนต่อจาก J-20 ที่โด่งดังกว่าแต่จุดต่างคือ J-20 ถูกพัฒนาสำหรับกองทัพอากาศจีนโดยเฉพาะ ในขณะที่ J-31 มีเป้าหมายเพื่อส่งออกไปยังต่างประเทศ และอาจถูกกปรับใช้กับกองทัพเรือจีนในอนาคต แนวคิดการออกแบบของ J-31 ยึดหลักความคล่องตัวความล่องหนและความอเนกประสงค์ตัวเครื่องมีความยาวประมาณ สิบเจ็ด เมตร ปีกกว้างประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า เมตร ใช้เครื่องยนต์ สอง เครื่องหางตั้งเฉียง สอง ด้าน และมีห้องเก็บอาวุธภายในลำตัวซึ่งทั้งหมดนี้คือคุณสมบัติหลักของเครื่องบินล่องหนเจเนอเรชันที่ ห้า ตัวเครื่องยังถูกเคลือบด้วยวัสดุซับคลื่นเรดาร์และมีรูปทรงที่ช่วยลดการตรวจจับทั้งจากเรดาร์และอินฟราเรด แม้ภายนอกจะคล้ายกับ F-35 แต่ J-31 มีความแตกต่างที่สำคัญอย่างแรกคือการใช้เครื่องยนต์คู่ ซึ่งต่างจาก F-35 ที่ใช้เครื่องยนต์เดียวซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีฉุกเฉิน โดยเฉพาะเมื่อต้องปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน นอกจากนี้ตัวลำยังมีส่วนหลังที่แบนกว้าง ซึ่งช่วยเพิ่มแรงยกและรองรับห้องเก็บอาวุธภายในขนาดใหญ่ ต้นแบบของ J-31 ใช้เครื่องยนต์ อาร์ ดี เก้าสิบสาม จากรัสเซียเช่นเดียวกับที่ใช้ใน เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder แต่ล่าสุดมีสัญญาณว่าจีนหันไปใช้เครื่องยนต์ ดับเบิลยู เอส สิบสาม ที่พัฒนาเองภายในประเทศซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการลดการพึ่งพาเทคโนโลยีจากต่างชาติ และในอนาคตอาจมีการพัฒนาไปสู่ ดับเบิลยู เอส สิบเก้า ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ใหม่ของจีนที่มุ่งเป้าจะเทียบเท่าเครื่องยนต์ของตะวันตกทั้งในด้านแรงขับและความเชื่อถือได้ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ของ J-31 ยังไม่ถูกเปิดเผยอย่างละเอียดนักแต่มีข้อมูลว่ามันจะมาพร้อมเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และความสามารถในการประมวลผลข้อมูลจากหลายเซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์ คล้ายคลึงกับ F-35 จอแสดงผลในห้องนักบินอาจเป็นแบบพาโนรามา พร้อมระบบเล็งผ่านหมวกนักบินเพื่อเสริมการรับรู้สถานการณ์รอบตัว จุดเด่นอีกประการของ J-31 คือการบูรณาการอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัย โดยมีห้องเก็บอาวุธภายในสองห้องที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธระยะสั้นและระยะกลางได้รวมทั้งมีจุดแขวนอาวุธภายนอกอีก สาม จุดใต้ปีกแต่ละข้าง ซึ่งเปิดโอกาสให้สามารถเลือกใช้อาวุธได้ทั้งในภารกิจล่องหนและภารกิจโจมตีแบบเต็มกำลัง สิ่งที่น่าสนใจเป็นพิเศษคือการที่ J-31 อาจติดตั้งขีปนาวุธร่อนรุ่นใหม่ของจีน ซึ่งไม่ได้เป็นแค่การปรับแต่งขีปนาวุธรุ่นเก่า แต่เป็นการออกแบบโดยเฉพาะสำหรับเครื่องบิน Stealth Generation ที่ ห้า หนึ่งในขีปนาวุธที่เชื่อว่าได้รับการบูรณาการกับ J-31 คือ CM-102 ซึ่งเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรดาร์ที่สามารถตรวจจับและทำลายระบบเรดาร์ของข้าศึกจากระยะไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ขีปนาวุธนี้บินด้วยความเร็วเหนือเสียงและนำวิถีด้วยระบบตรวจจับคลื่นเรดาร์ ช่วยให้ J-31 สามารถเปิดทางก่อนให้กับกองบินอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกหนึ่งขีปนาวุธที่อาจถูกนำมาใช้คือรุ่นที่ดัดแปลงมาจาก YJ-18 ซึ่งเดิมทีใช้กับเรือรบและเรือดำน้ำ YJ-18 รุ่นติดอากาศยานอาจมีระยะยิงมากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร และมีความเร็วสูงในช่วงสุดท้ายก่อนเข้าถึงเป้าหมาย ทำให้สกัดกั้นได้ยากมาก แม้ขนาดของมันอาจใหญ่เกินไปสำหรับห้องเก็บอาวุธภายในของ J-31 แต่หากมีการพัฒนารุ่นย่อส่วนหรือออกแบบห้องเก็บใหม่ในเวอร์ชันเรือบรรทุกเครื่องบิน ก็อาจสามารถติดตั้งได้ในอนาคต นอกจากนี้ยังมีขีปนาวุธ KD-88 ซึ่งเป็นขีปนาวุธร่อนความแม่นยำสูง นำวิถีด้วยระบบดาวเทียมและอิเล็กโทรออปติก ระยะยิงมากกว่า สองร้อย กิโลเมตร เหมาะสำหรับการโจมตีจุดยุทธศาสตร์ เช่นศูนย์บัญชาการหรือเรดาร์ภาคพื้นดิน การบูรณาการขีปนาวุธร่อนเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า จีนกำลังเปลี่ยนแปลงบทบาทของเครื่องบินรบจากเดิมที่ใช้เพียงในการสู้รบทางอากาศ มาเป็นแพลตฟอร์มรบหลายบทบาทที่มีอานุภาพในการโจมตีทางลึกได้ในระยะไกล เช่นเดียวกับที่ F สามสิบห้า หรือ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด ถูกพัฒนาไปในแนวทางเดียวกัน สิ่งที่น่าสังเกตอีกประการคือความเป็นไปได้ที่ J-31 จะถูกนำไปใช้งานบนเรือบรรทุกเครื่องบิน มีรายงานว่าเครื่องต้นแบบในเวอร์ชันนี้มีการเสริมความแข็งแรงของล้อ ระบบปีกพับและตะขอสำหรับการลงจอดบนดาดฟ้าเรือ ซึ่งทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่า J-31 อาจเป็นเครื่องบินสเตลท์ลำแรกของกองทัพเรือจีน หากเป็นจริงจะถือว่าเป็นคู่แข่งตรงของ F สามสิบห้า ซี ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาซึ่งมีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เพราะนั่นหมายความว่าจีนจะสามารถใช้ J-31 ในการปฏิบัติการโจมตีจากเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลจีนใต้ ช่องแคบไต้หวันหรือแม้แต่ในมหาสมุทรอินเดียด้วยขีปนาวุธร่อนระยะไกลที่สามารถทำลายเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำ โดยไม่ต้องบินเข้าใกล้พื้นที่เสี่ยง ยิ่งไปกว่านั้น J-31 ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยานของจีนในการเป็นมหาอำนาจทางการทหาร ในอดีตจีนมักอาศัยการลอกเลียนแบบแบบแผนจากรัสเซียหรือสหรัฐอเมริกา แต่ J-31 คือผลลัพธ์ขององค์การวิจัยและพัฒนาภายในประเทศ แม้จะมีแรงบันดาลใจจากตะวันตกแต่ก็นำมาดัดแปลงให้เข้ากับยุทธศาสตร์ของจีนอย่างชัดเจน ในแง่การส่งออก J-31 นำเสนอตัวเลือกที่มีราคาย่อมเยาวกว่า F สามสิบห้า ซึ่งอาจดึงดูดประเทศที่ไม่สามารถซื้อจากสหรัฐอเมริกา ได้เช่นปากีสถานซึ่งเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของจีน และมีแนวโน้มว่าจะซื้อ J-31 เพื่อนำมาใช้งานร่วมกับ เจ เอฟ สิบเจ็ด ที่ใช้อยู่แล้ว แม้ว่าจะมีความก้าวหน้าอย่างมาก J-31 ยังเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ที่ยังด้อยกว่า เทคโนโลยีเรดาร์ที่ต้องพัฒนาและระบบซอฟต์แวร์ที่ยังไม่เทียบเท่าตะวันตก ความน่าเชื่อถือในการใช้งานระยะยาว และความสามารถในการซ่อมบำรุงยังเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ ในแง่การออกแบบการติดตั้งขีปนาวุธร่อนขนาดใหญ่ภายในลำตัวยังเป็นข้อจำกัด เนื่องจากพื้นที่จำกัดหากต้องติดตั้งภายนอกก็อาจสูญเสียความล่องหนบางส่วน แต่จีนเองก็แสดงให้เห็นว่ายอมแลกเปลี่ยนความล่องหนบางระดับเพื่อเพิ่มพลังการยิงในบางสถานการณ์ หากมองในมุมภูมิรัฐศาสตร์ J-31 พร้อมขีปนาวุธร่อนทันสมัยคือการเปลี่ยนแปลงในตลาดอาวุธโลกอย่างมีนัยสำคัญ การที่ประเทศต่างๆเข้าถึงเทคโนโลยีระดับนี้จะทำให้สมดุลอำนาจในภูมิภาคเปลี่ยนแปลงไปอย่างแน่นอน ในยุทธศาสตร์การรบการยิงขีปนาวุธร่อนจากเครื่องบินสเตลท์เป็นฝันร้ายของผู้วางระบบป้องกันภัยทางอากาศ เพราะมันยากต่อการตรวจจับมีเวลาโต้ตอบน้อยและมักหลบหลีกระบบสกัดกั้นได้สำเร็จ โดยเฉพาะเมื่อยิงจากระยะไกลเกินขอบฟ้า หากจับคู่ J-31 กับระบบรับส่งข้อมูลเรียลไทม์จากดาวเทียมหรือโดรน มันจะกลายเป็นนักล่าที่แท้จริงในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเรดาร์หรือเปิดเผยตำแหน่งตัวเองเลย หากปฏิบัติการเป็นฝูง J-31 สามารถปล่อยขีปนาวุธร่อนพร้อมกันในลักษณะโจมตีถล่มเป้าหมายหลายแห่งในเวลาเดียวกัน ทำให้ระบบป้องกันศัตรูรับมือไม่ทัน วิธีการนี้อาจใช้ในการปล่อยขีปนาวุธชุดแรกเพื่อทำลายเรดาร์ ควบคู่กับการรบไซเบอร์และสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อเปิดทางสำหรับปฏิบัติการลึกต่อไป กล่าวโดยสรุป J-31 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบรุ่นใหม่ แต่คือหัวใจสำคัญของยุทธศาสตร์การรบยุคใหม่ของจีน มันยังไม่อาจเทียบเท่า F สามสิบห้า ได้ในทุกด้านแต่เมื่อรวมกับขีปนาวุธร่อนและความเป็นไปได้ในการใช้งานทางทะเล มันคือภัยคุกคามใหม่ที่คู่แข่งไม่อาจมองข้าม ในโลกที่ถูกกำหนดโดยการรบในระยะไกล ความล่องหนและการเชื่อมโยงข้อมูล J-31 พร้อมขีปนาวุธร่อนคือคำประกาศของจีนว่า พวกเขาพร้อมแล้วไม่เพียงแต่จะป้องกันตนเองแต่พร้อมที่จะส่งต่อพลังออกไปยังทุกทิศทางที่มีผลประโยชน์ของชาติอยู่